สวัสดีค่ะ หมอวีนะคะ วันนี้ก็พบกับคลิป random นะคะ ในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงนะคะ ครั้งต่อไปของคุณนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งต่อไปของคุณ ก็ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายนะคะ เรามาเช็คพลังงานตัวตนกันก่อน วันนี้วีจะใช้ไพ่สำรับเดียวในการเช็คพลังงานแล้วก็ในการทำนายนะคะ วันนี้พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้นะคะ พลังงานแรกเลยนะ ถ้าตรงไปฟังกันต่อ แต่ถ้าไม่ตรงเลื่อนผ่านได้ เป็นพลังงานรวมนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะฟังเพื่อไปเป็นการ guideline ก็ได้ แล้วก็ฝากทุกคนเอ่อคอมเมนต์นะคะ หรือว่ากดไลค์กดแชร์ช่วยวีด้วยนะคะ แล้วก็เป็นพยานด้วยนะว่าตรงไหมนะคะ วันนี้ก็มาดูพลังงานของคุณ พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้ พลังงานแรกวีบอกเลยว่าคุณนะคะ มีเอ่อการลุกขึ้นมานะคะ action หรือคุณรู้สึกว่าคุณต้องต้องต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องการงาน คุณต้องลุยนะคะ มันมีบางอย่างเข้ามากระตุ้นคุณนะคะ ด้วยความเอ่อด้วยด้วยด้วยความมั่นคงนะวีรู้สึกว่ามันเป็นการกระตุ้นที่ดูสิมันเป็นการสถิตของของไฟอะค่ะ มันเป็นไฟเหมือนอารมณ์อารมณ์ไฟพระวิญญาณหรือว่าไฟเอ่อไฟที่มันมันรู้แล้วแหละว่าสุดท้ายแล้วมันต้องทำอะไรวีรู้สึกว่าคุณคุณผ่านอะไรมาเยอะมากๆค่ะ เป็นพลังงานของคนที่เป็นผู้นำนะคะ เป็นเอ่อผู้แบก ผู้เบิก ผู้ตื่น ผู้ตื่น ผู้ตื่นรู้นะคะ ผู้ตื่นเบิกบานนะคะ กราบนะคะ เออ เป็นพลังงานของคนที่ต่อสู้หนักมากๆค่ะ แล้วก็พลังงานต่อไปนะคะ เป็นอ่ะพลังงานแรกเนาะ เป็นเจ็ดดาบ เจ็ดไม้เท้านะคะ แล้วก็พลังงานที่สองนะคะ เป็นสี่ดาบนะคะ คุณจำนนต่อการรอคอย คุณ คุณไม่ คุณไม่คาดหวัง คุณไม่กดดันตัวเอง วีรู้สึกว่าคุณ transform ตัวเองได้อย่าง อยู่คนเดียวจน จนมัน จนมันเสถียร จนมันหนักแน่น จนมันมั่นคง คุณอยู่คนเดียว อยู่กับวันเวลาได้อย่างมีคุณภาพมากๆ วีรู้สึกว่าคุณรอคอยด้วยความเข้าใจนะคะ มันอาจจะดูเศร้า มันอาจจะดูนิ่ง แต่วีรู้สึกว่าคุณ คุณอยู่เป็น คุณรู้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ต้องเป็นไปด้วย ด้วยเวลาที่มันเหมาะสมและคู่ควร เพราะว่าสิ่งที่มันมั่นคงอ่ะ มันต้องใช้เวลาเนาะ มันไม่ใช่แบบต้องใช้ความรวดเร็วนะคะ มันจึงทำให้คุณใจนึงก็อยากให้มันหมุนไปไวๆ ใจนึงก็อยาก ก็เข้าใจอ่ะ เออ อารมณ์แบบ คุณเติบโตแล้วก็มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างผ่านทั้งม่านตาทั้ง ทั้ง เอ่อ ทางโลกและทางธรรมนะคะ คุณเข้าใจว่าสิ่งไหนต้อง ต้อง เอ่อ รวดเร็วเลย สิ่งไหนต้องช้านะคะ ในการรอนะคะ แล้ววีก็รู้สึกว่าคุณปลอดภัยแล้วในตัวเอง สี่ดาบ คุณ คุณวางทุก ทุก คุณอยากให้อภัยทุกคน หรือว่าอยากปล่อยทุกคนไป แล้วคุณก็อยากดูแลตัวเอง คุณอยากปกป้องตัวเอง คุณอยากทนุถนอมตัวเอง คุณรู้สึกว่าตัวของคุณนั้นมีค่ามากๆนะคะ ในตอนนี้ วีรู้สึกว่าเวลาตัวคุณ มีคุณค่ากับคุณมากๆเลยนะในในทุกวันนี้รู้สึกว่าคุณละเมียดละไมในการใช้เวลากับตนเองอย่างเกิดผลมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้วีรู้สึกว่าคุณเหมือนค้นพบนะคะขุมสมบัตินะคะที่มีคุณค่ามากที่สุดนั่นก็คือตัวของคุณเองนะคะวี รับรู้ถึงการที่คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณแบบเฮ้ยฉันเอาตัวฉันไปทำอะไรมาที่ผ่านมาอะไรแบบเนี้ยเออเป็นพลังงานของคนที่ Queen of Wands นะคะกลับมาทำงานกับตัวเองนะคะด้วยความเข้าใจแบบ พันเปอร์เซ็นต์ คุณรู้ว่าทุกวินาที มันต้องทำเพื่อตัวเองเพราะมันจะส่งผลไปเพื่อผู้อื่นอย่างไรมันจะคุณภาพแบบไหนอะค่ะคุณคุณเมื่อก่อนคุณเคยเป็นคนที่แบบอารมณ์แบบว่าถ้าคุณทำอะไรให้ตัวเองก่อนคุณจะชอบรู้สึกผิดว่าคุณเห็นแก่ตัวไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าคุณก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวดสถานการณ์ต่างๆความ เอ่อแค้นแค้นทุกข์ยากลำบากนะคะสิ่งต่างๆผ่านความหนาวเหน็บนะคะมาแล้วคุณก็เติมตัวเองจนเต็มแล้วเป็นเวลาที่คุณให้มันคุณภาพคุณจึง เป็นคนที่กล้าที่จะ ลุกขึ้นมา ทำทุกอย่างเพื่อตัวเองก่อนเพื่อที่อยากจะให้ผู้อื่นได้อย่างคุณภาพนะคะ วิรู้สึกว่าคุณอยู่ในเวที่ใช้ชีวิต บนโลกใบนี้ได้เป็นอย่าง balance แล้วอยู่ทั้งทางโลกและทางธรรมเข้าใจทุกสรรพสิ่งไม่มีดีไม่มีชั่วไม่มี ทุกอย่างไม่มีอยู่จริงเดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไปวีรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับวันนี้มากๆนะคะมงลงเลยอะวีรู้สึกว่า คนที่ผ่านมาเจอคลิปในวันนี้คุณมงลงค่ะ ร่างทองของคุณร่างแบบ ร่างที่มันทรงงานอะร่างที่มันแบบปกติแล้วเราจะ เข้าใจผู้คนเราเราจะอาจจะร่างทองในเรื่องของคนอ่ามาร่างทองในเรื่องของเงินซึ่งตอนนี้กลายเป็นร่างร่างทองในเรื่องของเวลาและก็การรักตัวเองซึ่งมันครบพร้อมมากๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอเอ้ยสำหรับคนที่มาเจอคลิปวีในวันนี้วีรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ พบสันติสุขเหมือนสวรรค์บนดินอะอยู่เหมือนสวรรค์บนดินคุณปล่อยให้ทุกสิ่งเป็นไปแบบที่เขาอยากจะเป็นแล้วคุณก็เคียงข้างกับทุกอย่างด้วยความรักที่ไร้เงื่อนไขมากๆค่ะเป็นพลังงานที่ทรงพลังมากๆจริงๆอะถ้าพลังงานของคุณนะคะหรือว่าความรู้สึกของคุณนะคะตรงกับสิ่งที่วีบอกนะคะแล้วเรามาดูว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งต่อไปของคุณนะคะจะเป็นอย่างไร อ่าการเปลี่ยนแปลงครั้งต่อไปของคุณมันจะเป็นไปในรูปแบบไหนนะคะขอให้พี่ไพ่มาเล่าให้ฟังเนาะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสื่อสารนะคะวันนี้วีตั้งใจทำมากๆแล้ววีก็เอ่อนมัสการวีก็เตรียมหัวใจในการอ่านไพ่นะคะทำการบ้านมาอย่าง ทำการบ้านเรื่องหัวใจเตรียมหัวใจได้อย่างแบบพร้อมมากๆมีสติสมาธิสติสัมปชัญญะมากๆสำหรับการอ่านไพ่ในวันนี้แล้ววีก็เชื่อว่านะคะมันจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทุกคนนะคะจะสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตของคุณได้นะคะโอเคนะคะมาดูว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งต่อไปของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ โอ้โห สิบไม้เท้า ว้าว อืม โอเค นะคะ จบแล้ว อู้ สองดาบ คุณเดินมาสุด คุณเดินสุด สุดเขตแดนพระเจ้าอ่ะ วีบอกเลยว่าสุดเขตแดนพระเจ้ากับทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ทุกความรู้สึก ทุกๆลมหายใจของคุณ คุณคิดอย่างถี่ถ้วน เมื่อก่อนคุณอาจจะผลีผลาม อาจจะทำอะไรที่มันแหวกใจคน ตัดสินคนเร็ว รู้สึกนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ณปัจจุบันรู้สึกว่าคุณเหมือน จริงๆคุณบวชได้เลยนะ แต่ยังไม่ได้บวช หรือว่าคุณอาจจะอยู่ในเวที่ปลง ปลงได้อะ คุณแบบกูตายได้เลยนะ แต่กูยังตายไม่ได้เท่านั้นเอง เพราะแบบตายในที่นี้คือคุณ คุณ คุณตายในเนื้อหนังแล้วอะ คุณบังเกิดใหม่เป็นจิตวิญญาณ เหมือนตอนนี้คุณเดิน คุณใช้ชีวิตผ่านจิตวิญญาณนะคะ คุณไม่ได้ ไม่โลภไม่อะไรเลย มี มีทุกอย่างไปเพื่อใช้ชีวิตในแต่ละวันได้อย่างมีสันติสุข ไม่สุขนะคะ แล้วก็ไม่ทุกข์ เพราะว่าสุขเกินไปก็ทุกข์ได้ ทุกข์เกินไปก็ทุกข์นะคะ แต่การที่คุณไม่ทุกข์ไม่สุขรับรู้ทุกสิ่งนะคะ และปล่อยทุกสิ่งผ่านไป นั่นคือสันติสุขนะคะ เพราะว่ามนุษย์เราถูกเอ่อกระตุ้นโดยสารโดปามีนทุกคน สารโดปามีนคือการที่เราต้องได้จากผู้อื่นเราถึงจะรู้สึกดี เราต้องได้รับสิ่งนู้นสิ่งนี้ เราต้องได้ของเราถึงจะรู้สึกดี แต่คุณเป็นเวที่ ใช้ชีวิตแบบธรรมดาเรียบง่าย และอะไรที่ได้มามันสอดคล้องกับสิ่งที่คุณทำในในปัจจุบันอยู่แล้ว มันจึงทำให้คุณเป็นคนที่มีมีสันติสุข แล้วก็ ไม่ ไม่ตามกระแสโลก แล้วก็ไม่ได้ drop กระแสโลกอะค่ะ คุณ คุณใช้ชีวิตได้อย่าง infinity อะ เออ วีรู้สึกว่าชีวิตของคุณโคตร infinity สองดาบไม่ตัดสินตนเองและไม่ตัดสินผู้อื่น คุณเคย คุณเคยร้ายมาแล้วคุณดีได้ คนอื่นก็ร้ายมาแล้วเขาก็ดีได้ คุณไม่ตัดสินใครในวันนี้ คุณ คุณเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามวาระของผู้คน เป็นพลังงานของคนที่ เป็นครูรู้เป็นอาจารย์นะคะ เป็นคนที่เออละเมียดละไมในการใช้ชีวิตอาจจะมีคำถามกับตัวเองว่าฉันเกิดมาเป็นใครทำไปทำไมเพื่ออะไรทุกคนตามตามหาอะไรอยู่ และความสุขของฉันคืออะไรนะคะ วีรู้สึกว่าคุณ คุณละเอียดละเมียดละไมกับตัวเองมากๆเลย โอเคนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจับอาจจะเคยมีเรื่องของ เออ ถ้าทำแบบนี้แล้วมันไม่กตัญญูนะ ทำแบบนี้แล้วผู้ใหญ่จะรักอะไรเงี้ย คุณวางทุกอย่างลงแล้วคุณทำทุกอย่างให้มันเป็นไปในแบบที่เป็นคุณโดยธรรมชาติ ใครจะรักก็รัก ไม่รักก็ไม่เป็นไร คุณก็ยังจะรักทุกคนเหมือนเดิม เออ คุณเป็นแบบนี้นะคะ นะ โอเค ไปต่อค่ะ เดทนะคะ เลิศ คุณจบทุกสิ่ง คุณจบชีวิตเก่า คุณ คุณหยุด คุณตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปแล้วคุณยอมจำนนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่าง อะไรที่คุณเคยคบไว้เอื้อประโยชน์ต่อตัวเองนิดเดียวไหมแบบ คุณได้เขา คุณได้จากเขา สิบเปอร์เซ็นต์ เขาได้จากคุณ เก้าสิบ คุณก็ยังคบเขาไว้ เพราะคุณเป็นคนที่ เอ่อ คนทำดีกับคุณนิดนึงคือคุณแบบ บุญคุณล้นหัวไม่ได้หมายถึงอะไรแต่คุณรู้สึกว่าแบบคุณคุณเป็นคนเห็นคุณค่าทุกสิ่งมันเลยทำให้คุณเป็นคนที่จะเก็บคนที่ไม่จำเป็นไว้แล้วก็มีคนที่เขาแทรกแซงคุณแบบมาเอาความใจดีของคุณไปใช้อะค่ะซึ่งตอนนี้คุณมาพอคุณไม่ตัดสินคนใช่ไหมพวกเขาก็เปิดเผยเนื้อแท้ของเขาจน คุณได้เห็น ทุกอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนเปิดเผยวีบอกได้เลยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะแล้วเปลี่ยนแปลงจริงเดทขึ้นชีวิตของคุณนะคะชีวิตเก่าๆจบลงหมดเลย อะไรที่เคย เป็น จุดเริ่มต้นของความเจ็บปวดตอนนี้คุณได้ดับมันลงด้วยรักที่ไร้เงื่อนไขทั้งหมด รักที่ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนดีแล้วอยากจะได้ใจใครแต่คุณแค่อยากได้ลมหายใจของตัวเองกลับคืนมาและ อยู่กับครอบครัวอยู่กับชีวิตที่ได้ยิ้มในทุกๆวันน่ะเออวีรู้สึกว่าคุณเป็นแบบนั้นในตอนนี้นะคะ มันเกินมากกว่าบรรลุธรรมอีกนะวีจะบอกให้ <laughs> ไอ้ The Lover อุ๊ย คุณ หลายคนนะคะได้พบรักแท้ รักแท้ในที่นี้วีไม่นิยามนะคะแต่วีรู้สึกว่าเมื่อคุณได้เจอคนคนนี้ สังคมนี้ วีรู้สึกว่าคุณเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่ดีขึ้นและคุณก็รู้ว่าการที่อยู่ตรงไหนแล้วมันมีคุณค่ามันเป็นอย่างไร อยู่ไม่ใช่ว่าเราจะต้อง อยู่ถูกเราไม่ใช่ว่าเราจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วมีเราจะมีค่านะแต่ความหมายของคุณก็คือเอาตัวเองไปอยู่ในในที่ที่มีคุณค่าและคุณก็ไปทดสอบมาต่างๆโน่นนี่นั่นเทียบหลายสังคมเทียบหลายที่เทียบหลายบุคคลและคุณได้ค้นพบ ว่าคุณมีคุณค่าตามแบบฉบับที่คุณน่ะรู้สึกว่าตัวเองมีอ่ะใครที่จะพูดคุณสมบัตินั้นออกมาและวีรู้สึกว่าคุณได้เจอเขาแล้ว คุณได้เจอความรัก แท้นั้นที่เขามองเห็นคุณค่าที่แท้จริงของคุณที่ไม่ใช่จะมาชมแบบไปเรื่อยอ่ะแต่ชมตามที่คุณรู้และตรวจสอบภายในตัวเองได้เออคุณเป็นแบบนั้น The Lover นี้เกิดขึ้นด้วยความรักที่มัน มันแท้ มันแท้แน่นอน ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ตรงตามที่คุณเข้าใจวีบอกเลยว่าคุณอาจจะต้อง ทบทวนนะคะแต่คุณคุณคนที่มาเจอคลิปวีในวันนี้คุณรู้คุณค่าในตัวเองคุณรู้คุณค่าในผู้อื่น ความรักแท้ของคุณมันมันเกิดขึ้นในตัวของคุณคือวีจะบอกว่าวี วีไม่เคยแบบวีวีถ้าถามเนื้อคู่นู่นนี่นั่นนะวีตอบไม่ค่อยได้วีเป็นคนไม่ค่อยอินเรื่องกับความรักสักเท่าไหร่วีเคยอินมามากแล้วสุดท้ายมันก็จบลงค่ะสิ่งที่วีอินที่สุดก็คือการใช้ชีวิตแต่ยังต้องรักคนอื่นต่อเพราะฉะนั้นคนที่ผ่านมาเจอจะไม่ต่างจากวีสักเท่าไหร่พลังงานของแม่หมอก็จะดูดลูกดวงนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้คุณเป็นคนที่ เชื่อว่ารักแท้มีอยู่มีอยู่จริง เพราะคุณมีมันเอง คุณรู้ว่าเวลาที่คุณรักใครใจของคุณมันใหญ่ขนาดไหน มันไปได้ไกลแบบไหน เวลาที่คุณทุ่มเทกับความรัก คุณสามารถนั่งรถไปได้ คุณสามารถไปอยู่เคียงข้างเขา แม้จะมีหรือไม่มี คุณก็ไม่เคยมองเรื่องกายภาพถ้าคุณรักคนคนนั้นไปแล้ว คุณคุณเลยจะเป็นคนที่รู้ว่าความรักแท้มันเป็นยังไง เพราะคุณเป็นมันเองนะคะ และพอคุณเป็นมันเองได้ และคุณมั่นใจ คุณมีองค์ความรู้นี้แล้ว คุณก็ตรวจ แล้วคุณก็เจอความรักนั้นแล้วนะคะ เป็นพลังงานของคนที่พบความรักผ่านสิ่งที่ตัวเองเป็นลดไปต่อค่ะ สองเหรียญนะคะ คุณกำลังถูกปรับเปลี่ยนนะคะ ในเรื่องของการเป็นคนที่ เอ่อ balance ตัวเองได้นะคะ คุณเป็นคนที่ taste ดีนะ แต่งน้อยแต่ดูดี เป็นคนที่เหมือนเป็นไม้แขวนเสื้อค่ะ ใส่อะไรก็ดูดี เป็นพลังงานของคนที่แม้คุณจะไม่ได้มีทรัพย์มาก แต่คุณเป็นคนต่อให้มีมากหรือไม่มาก แต่คุณเป็นคนแต่งตัวแบบขึ้นอยู่แล้ว เป็นพลังงานแบบนั้นนะคะ และการเปลี่ยนแปลงนะคะวิรู้สึกว่าคุณอาจจะได้เป็น อาจจะได้ยกโยกย้าย หรืออาจจะได้เปลี่ยนถิ่นฐานนะคะ ด้วยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของการเงินมากขึ้น ในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกมากขึ้น หลายคนเปลี่ยนการแต่งตัว หลายคนเปลี่ยนแนวบ้าง หรือหลายคนกลับมาเอ่อบำรุงผิวพรรณขัดผิวนู่นนี่นั่นตัวเองประทินตัวเองนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เหมือนคุณรู้ด้วยนะคะ ว่าคุณกำลังจะไปเป็นคุณในเวอร์ชันไหน เฮ้ย เป็นพลังงานของคนที่เป็นครูเป็นอาจารย์วียังพูดย้ำอยู่นะคะ เป็นคนที่มี sense มีศาสตร์ มีศิลป์นะคะ ในการดำเนินชีวิต พลังงานของคุณเป็นคนจริง ใช้ชีวิตจริง มีความเพ้อฝัน แต่เพ้อนั้นต้องเป็นจริงได้นะคะ เป็นคนที่สามารถทำความฝันให้เป็นจริงได้แบบธรรมชาติอะโอ้ย เป็นแบบซินโดเรลล่าลืมรองเท้าไว้อะไรแบบนี้ <laughs> แล้วคุณมันว้าวตรงไหนรู้ไหม คุณ balance ด้วยนาฬิกาค่ะ สองเหรียญปกติมันจะ balance ด้วยเงิน แต่คุณ balance ด้วยนาฬิกา พี่บอกเลยว่าคนที่รอคอยได้ผ่านวันเวลาได้ คนที่เข้าใจวันเวลาไม่มาเร่งว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่ มาแล้วจ้านะคะ The Magician โอ้คุณเก่งมาก พี่บอกเลยว่าชาวกองนี้ คนที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้ คุณเก่ง คุณตั้งใจ คุณทำ คุณรู้แล้วว่าคุณจะไปเป็นใคร อาจจะไม่ได้รู้ขนาดนั้น แต่เป้าหมายของคุณมันชัดเจนเว้ย ว่าคุณจะเป็นคนที่พัฒนาตัวเอง มีองค์ความรู้ที่เป็นเนื้อแท้จากภายใน The Magician นะคะ หลายคนนะคะ ถูก train ให้เป็นคนที่สื่อสารเป็น คุณอาจจะเรียนรู้พัฒนาตนเพิ่มด้วยนะคะ ในช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะกำลัง เอ่อ คุกรุ่น วีรู้สึกว่าคุณกำลังเป็นเหล็กที่มันกำลังร้อนอะ ที่มันร้อนแล้วมันต้องตีแล้วอะ เออ แบบ มันต้องเป็นรูปเป็นร่างแล้วอะ วีบอกได้เลยนะคะว่า เดือนอันนี้เนาะก็วันที่สามสิบ เนี่ยแหละ ในช่วงหนึ่งเดือนหลังจากวันที่คุณเห็นคลิปวีเนี่ย วีบอกเลยว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงจริงๆ ด้านความรัก ด้านการเงิน ด้านการงาน ชีวิตของคุณจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยนะคะ ด้วยการ แล้วคุณ แต่คุณทำมันมานานแล้วนะ คุณทำมันมานานแรมปีหลายเดือนนะคะ กว่าจะมาถึงจุดนี้ไม่ใช่ง่าย เพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะยังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองด้วย สิบถ้วยเลิศ คุณจะได้พบครอบครัวที่แท้จริง คุณจะได้มีความสุขที่แท้จริง คุณมีความสุข คุณ แต่คุณเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้น พอคุณเริ่มที่ตัวเองปุ๊บ คุณไปเติมคนรอบข้าง คนรอบข้างก็จะเต็ม และคนที่เติมเต็มทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย มาเจอกันน่ะ วีบอกเลยว่า สิบถ้วยขึ้น โอ้โห อุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นน้ำแห่งชีวิตให้กับผู้คนและตนเอง เลิศ ว้าว The Emperor มีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนตำแหน่งงาน มีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนที่ทาง The Emperor นะคะ แสงเหนือนะคะ ส่องมาที่คุณแล้ว เพราะฉะนั้น หายเหนื่อยได้เลย วีบอกเลยนะคะว่าการเงินการงานของคุณจะดีขึ้นนะคะ ไปในทางที่ดีขึ้นหมดเลย ครึ่งปีเนี้ย ปีเนี้ย เข้าเดือนที่เจ็ดแล้วเนี่ย ชีวิตของคุณจะพลิกผันมากๆ เตรียมตัวค่ะ เตรียมหีบไว้เก็บเงิน เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้เลยนะคะ อ่ะ และอีกหนึ่งใบ โอ้โห คุณคือผู้ถูกเลือก คุณคือผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังเพื่อที่จะสมหวังจริงๆ และไพ่ใบ และไพ่ใต้สำรับเป็นสองไม้เท้า ชีวิตที่คุณ manifest ชีวิตที่คุณเลือกที่คุณอดทน โดนรังแก โดนเหยียดหยาม โดนกดนะคะ ผ่านความทุกข์ยากลำบาก ความแค้นแค้นทุกอย่างนะคะ ในชีวิตของคุณที่ผ่านมาที่คุณอดทน อดเปรี้ยวไว้กินหวานที่จะค่อยๆใช้ชีวิต ค่อยๆหายใจนะคะ ค่อยๆสร้าง วีบอกเลยว่าสิ่งที่คุณทำมา มันกำลังจะเกิดผล สิ่งทั้งหมดที่คุณทำอะค่ะ มันจะเปลี่ยนแปลงไป ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิม ปรบมือให้ให้คนที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้ วีบอกเลยว่าแบบ มันมันสุดมันสุดมากจริงๆนะคะ แล้วก็วันนี้เนาะพระวจนะนะคะ ประจำวันของวันนี้วีชอบมากนะคะ ในสดุดีบทที่สามข้อที่ห้าถึงหกตรัสไว้ว่า พระองค์ทรงจัดเตรียมโต๊ะอาหารให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาคู่อริของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน ถ้วยของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไป ตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพระเจ้า และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์สืบไปเป็นนิจนะคะ เอเมน เพราะฉะนั้นในวันนี้วีรู้สึกว่าชีวิตของคุณ เดินทางมาไกลแล้วมากจริงๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจัดเตรียม โต๊ะอาหารจัดเตรียมสิ่งที่ดีไว้ให้คุณต่อหน้าคู่อริของคุณนะคะ และทรงเจิมพวกคุณด้วยน้ำมันนะคะ ถ้วยของพระองค์ก็ล้นอยู่ แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามตัวของทุกๆคนไป เพราะพวกคุณเป็นคนที่มีความดี คุณไม่ใช่คนดีแต่คุณมีความดีอยู่ในตัว คุณไม่ใช่คน ที่เออจะมาแบบดีไปกว่าใคร แต่คุณก็เป็นคนที่ใฝ่ดีที่สุด วีขอบคุณท่าทีหัวใจนี้ของพวกคุณด้วย และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะ วีขอให้ทุกคนนะคะ รับมันไป มันคู่ควรกับทุกคนแล้วมากจริงๆนะคะ ให้ทุกคนจงขอบคุณในทุกกรณี วีเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเกิดผลดีมากๆแน่นอนจากการอ่านไพ่ในวันนี้การเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นะ เชื่อวี วี วี แน่ใจมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ครบถ้วนแล้วสำหรับคลิป random นะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ครั้งต่อไปของคุณนะคะ วีบอกเลยว่า ว้าวซ่ามาก ทุกคนจะว้าวในทั้งภายนอกและภายในของคุณนะคะ วันนี้วีก็ฝากนะคะ ให้คำปรึกษาเนาะ ผ่านไพ่ยิปซีนะคะ รับให้คำปรึกษานะคะ สิบห้า นาที สองร้อยยี่สิบห้า บาท สามสิบ นาที ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท หนึ่งชั่วโมง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ แล้วก็ยังรับนะคะ เอ่อ ลูกศิษย์นะคะ มาฝึกอ่านไพ่ยิปซีนะคะ ผ่านจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็วีจะสอนสอนนะคะ ด้วยตัวต่อตัวทุกคนเลยนะคะ ใครไม่ได้อะไรยังไงก็จะคุยค่อยๆใช้เวลากันไปค่ะ จ่าย สองพันเก้าร้อย นะคะ เก้าสิบเก้า บาท ราคานี้นะคะ คบกันยาวๆ มีอะไรก็คุยกันได้นะคะ มาเป็นครอบครัวในการอ่านไพ่ในการพัฒนาจิตวิญญาณไปด้วยกันนะคะ วันนี้วีขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ